วิธีนี้เนี่ยมีบอกวิธีทําตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะรวมถึงวิธีการนํำลิงก์มาให้อดมินสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีเพิ่ม for ig ค่ะโดยขั้นตอนในการทำนะคะไม่ยุ่งยากแล้วก็ไม่ซับซ้อนเลยค่ะเพราะว่าเรานะคะจะใช้แค่เพียงลิงก์ของ ig ค่ะในการทำและที่สำคัญนะคะวิธีนี้เนี่ยถูกกด ig 100%ค่ะทำไปแล้วยอดขึ้นจริงแล้วก็ปลอดภัยอย่างแน่นอน และที่สําคัญน,นะคะวิธีนี้เนี่ยมีบอกวิธีทําตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะรวมถึงวิธีการนํำลิงก์มาให้แอดมินเอาละค่ะหากเพื่อนๆคนไหนพร้อมแล้วนะคะก็ไปดูกันได้เลยในคลิปนี้มีคําตอบค่ะเริ่มแรกนะคะให้เราเข้าไปแอดไลน์กันก่อนเลยค่ะที่แอด follow bz นะคะจะเป็นบริการของร้าน Speed Follow ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทักหาแอดมินได้เลยค่ะ วันนี้เนี่ยเราสนใจบริการปั๊มฟอ IG ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยแอดมินเขาก็จะส่งบริการต่างๆมาให้เราดูนะคะนี่ก็คือบริการปั๊มฟอ IG ค่ะจะเริ่มต้นที่100ฟอร์นะคะแล้วก็สูงสุด20,000ฟอร์ค่ะวันนี้เราจะทดลองเป็น1,000ฟอร์แถม100ฟอร์ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะแอดมินเขาก็จะส่งวิธีการชําระเงินมาให้เราค่ะโดยจะส่งเป็น QR Code มาให้เรานะคะเราก็นํา QR Code นี้เนี่ยไปโอนเงินได้เลยค่ะหลังจากโอนแล้วเรียบร้อยเนี่ยเราก็ส่งสลิปไปให้แอดมินได้เลยค่ะมินนะคะเขาก็จะขอลิงก์ไอของเราค่ะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราไปดูกันค่ะว่าวิธีการนําลิงก์ไอจีเนี่ยทำยังไงให้เรานะคะเข้าไปที่หน้า IG ของเราค่ะแล้วกดตรงคำว่าแชร์โปรไฟล์นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดตรงคัดลอกลิงก์ที่วงกลมสีแดงๆได้เลยค่ะหลังจากนั้นก็นํามาส่งให้อดมินนะคะเพียงแค่นี้เนี่ยอดมินเขาก็จะเริ่มทยอยทำให้เราแล้วค่ะโดยที่ไม่ต้องรอคิวเลยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเรามารอยอดขึ้นกันได้เลยค่ะ หลังจากผ่านไปไม่นานนะคะให้เราในรีเฟซหน้าจอค่ะแล้วก็เข้าไปเช็คที่ IG ตัวเองนะคะตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ายอดผู้ติดตามเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ค่อยๆทยอยขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะรอไม่นานนะคะตอนนี้ผู้ติดตามของเราเนี่ยก็เพิ่มขึ้นจนใกล้จะครบแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มครบแล้วนะคะสรุปแล้วร้านนี้เนี่ยเขาทําได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนค่ะเป็นยังไงบ้างคะสาหรับคลิปการสอนเพิ่ม f o r i g จากในคลิปนะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าเพียงแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยยอดฟอก็ค่อยๆทยอยขึ้นแล้วคะ่ะร้านนี้นะคะเขาทําได้จริงไม่ขายฝันอย่างแน่นอนคะ่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยค่ะที T ่ไลน์แอดไซน o l l ลลรายละเอียดนะคะเราขึ้นให้ตามด้านล่างน,นี้เลยค่ะคเพื่อนๆสามารถทักไปหาแอดมินเขาได้เลยตลอด24ชั่วโมงนะคะเพราะว่าร้านนี้เขามีแอดมินคอยแซนบายตอบตลอดเวลาเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ